พี่ครับ นี่ช่องอะไรครับ
ครับ
OVP เว้ย โอ้
สวัสดีครับ OV VLOG ในวันนี้ โอ้โห OV VLOG พ่อสวัสดีครับผมโอวันตินนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่วัดพุทธบูชาในวันนี้ตรงนี้เลย เวลา 6:30โดยประมาณนะครับผมก็ วันนี้เป็นวันที่ 30 ซึ่งเป็นวันเกิดของพัดแล้วเราก็เหมือนแบบเฮ้ยเราเกิดเดือนนี้เหมือนกันเราเกิดวันที่ 2 ใช่ปะล่ะแล้ว เราก็ไม่ได้ทำบุญไงก็เลยแบบงั้นพัดเดี๋ยวเรามาทำบุญด้วยพอพัดบอกจะมาทำบุญใช่ปะล่ะ ทีนี้เนี่ย เจ้าภาพกูอยู่ไหนแล้วทีนี้พัดก็เหมือนแบบนัดข้าวเจ้าด้วยใช่ไหมก็เดี๋ยวข้าวเจ้าจะมาด้วย ไอ้ข้าวเจ้าก็ยังไม่มา พัดบอกว่าข้าวเพิ่งตื่นคือเพิ่งตื่นตอน 6:25โดยประมาณเฮ้ยส่วนตอนนี้เนี่ยผมก็กำลังรอบิ๊กอยู่นะครับบิ๊ก คือเหมือนบิ๊กก็แบบบ้านอยู่แถวๆวัดพุทธพอดีก็เลยโอเคเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวมาด้วยละกันผมก็ตัดสินใจว่าถ้าบิ๊กมาผมก็มาอะไรเงี้ยอย่างซึ่งผมก็นั่งรอมันประมาณ 5-10 นาทีแล้วไอ้เฮี้ยนมันบอกว่าเดี๋ยวมันออกแล้วเดี๋ยวมันออกแล้ว ออกจากบ้านหรือว่าออกจากห้องน้ำดีกว่านะ น่าโดนตีแล้วเกินเราไว้เจอกันครับว่าพวกเพื่อนเราจะมากันกี่โมงนะครับวันนี้เราจะมีการจัด วันเกิดกันที่บ้านผมด้วยไม่ใช่วันเกิดผมนะวันเกิดพัดนะแล้วก็ถือโอกาสแบบ ก็มาทำที่บ้านผมแล้วกันนะจ๊ะ ไปเจอกัน
ทำไงก็ได้ให้ดูสวย
ทำไมนี้น้ำขุ่น
มึงอย่าเพิ่งมันยังไม่มา
เฮ้ยต้องไปวางข้าวที่ไม้ เดี๋ยวอันนี้ข้าวโอ เดี๋ยวโอแท็กใช่ไหมพ่อคุณ
โอ้หมด
ไม่มีใครข้ามกูเลยเหรอ
ที่รักกู I love เนื้อ
สวัสดีค่ะตอนนี้เราอยู่ญี่ปุ่น โอซาก้าไทยแลนด์
อันนี้เราอยู่โอซาก้าไทยแลนด์
โอซาก้าไทยแลนด์
อยากจะบอกว่าจริงๆแก๊งเราวันนี้มาครบนะครับแต่ว่าบีมไป
บีมไปช้อปปิ้งค่ะ
ใช่เพิ่งไปเมื่อกี้ด้วยนะสวัสดี vlog เดือน มีนาด้วยนะครับ
อเมริกา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ตอนนี้เราอยู่กับโอวีครับ
แล้ว ค่ะอุ้ยอันนี้เขาเป็น ovp หนูเป็น subscriber ช่องนี้ค่ะ
ทุกคนผมจะเล่าให้ฟังครับสำหรับแกครับคือมันบอกเป็นสับตะไคร้ครับเมื่อกี้เปิดให้ดูเลยแม่งแดงเถือกเลยยังไม่ได้ติดตามนะครับทุกคนครับ นี่ครับจำหน้าเอาไว้นะครับไอ้จืดมึงดูคลิปนี้อยู่มึงจำหน้าน้องมึงเอาไว้
นะครับวันนี้มันเหมือนวันรวมญาตินะวันรวมครอบครัวนะครับ
ถ่ายนะหัวเหี้ย มึงถ่ายตอนนี้ไม่ได้ทำไมอ่ะ โอ้
นะ
ถ่ายตอนนี้ไม่ได้ยังไม่ได้แอคท่าเลย
แอคแล้วไอ้นี้ถ่าย Video ไงประเด็นอ่ะถ่าย Video ว่าคุณเลิกถ่ายแล้ว
เดี๋ยวมึงบ่นอะไรเนี่ยมันเข้ากล้องหมดเลยนะเว้ย เฮ้ยพัดลมลืมขอเปลี่ยนองศาแป๊บนึงสวัสดีครับ คนนี้คือคนที่เกิดวันเดียวกับผมนะครับทุกคน
แทนที่เราแต่งงานกันวันไหนนะ แทนที่เราแต่งงานกันวันไหนนะ วันไหนนะที่เราแต่งงานกัน เชิญเราต้องการเชิญงาน เชิญสักขีพยานมางานแต่งเรา
200,000 คนนะ เดี๋ยวบอกทุกคนว่าไปกินก่อนแล้ว
ไปกินก่อนแล้วค่ะทุกคน
เฮ้ยมึงต้องกินโชว์ด้วยแบบกินแบบเฮ้ยหิวจริงๆอะไรอ่ะ
ซอย5
ใช่แล้วเฮียไม่ใช่
ซอยวันชั้น1ซอย5
เห็นอะไรขึ้นในชัดเจน
ตอนนี้นะคะ อยู่ที่ไหนไม่รู้ ให้เพื่อนเดา เราจะไม่บอกเพราะว่าเดี๋ยวเป็นการสปอนเซอร์
แต่ถ้าเราถูกโอให้ไปเลย100
เออ
เป็นใต้คลิป
เป็นใต้คลิปเป็นใต้คลิปว่าที่นี่คือที่ไหน
กดไลค์กดแชร์โอให้
ไม่มีใครรู้หรอก มันจะมีใครรู้ ไม่รู้เลยอยู่ไหนก็ไม่รู้ แต่ว่าถ้าตอบถูกโอให้100
อันนี้เราก็อยู่ที่หอศิลป์นะครับ ก็อย่าไปฟังมันมากนะไอ้พวกที่แบบว่าบอกอะไรกันตัวเฮ้ยลองซูมเป็นเลนส์วายให้หน่อยซูมเป็นเลนส์
ซูมไม่เป็นอ่ะ
ให้พี่ไมค์ซูมให้จะบอกว่าที่ หอศิลป์นะครับสำหรับใครที่จะมานะครับมันก็จะปิดแล้วเฮ้ยซูมออกไม่ใช่ซูมเข้าหรือเปล่า เอาซูมออกแล้ว ก็ถ้าใครยังไม่มาก็อยากให้มากันนะครับเพราะว่าถือว่าแบบแต่ตอนนี้เขาเอารูปออกแล้วปกติจะมี ซึ่งผมก็เพิ่งมาครั้งแรกเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันสุดยอดนะครับก็อย่าลืมมากันนะครับคุณผู้ชมครับ
ไอ้เหี้ยเพลงใหม่แม่งน่ารักดีที่มึงทำอ่ะ
<laughs>
กูว่าเพลงมันน่ารัก
กูทำให้มันน่ารักแต่จริงๆมันไม่ต้องมันต้องไม่น่ารักดิเบิร์ด ไปดูครับ ไปไหนแล้ว
กูแม่งเจ๋งเลยนะ
คือตอนนี้เรา มากันถึงเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ไอ้บิ๊กกลับมาถึงแล้วเพราะว่าผมถ่ายเปิดคลิปไปแล้ว
ผมมันสายบุญ
ใช่
สายบุญ
อันนี้คือให้อาหารปลานะคือจริงๆตอนนี้พัดกับข้าวนั้นมาครับบิ๊กมันมาแล้วไงแล้วเดี๋ยวเราก็เหมือนแบบเอ้ยเราว่างๆเราก็มาให้อาหารปลาดีกว่าอะไรอย่างงี้ นะครับ
อันนี้เหรอแต่บางนี้ยังมันยืน
นี่ไง ก็ถ่ายมาอย่างนี้ไงจริงๆกูอยากแบบนั่งเรืออย่างนั้นบ้างแบบขับเรือ พายเรือ
จะมีแบบมีลุงคนหนึ่งได้แล้วเขามีเรือ
แม่มาให้ขึ้นป่ะล่ะ
แม่ไม่รู้
เอาแม่ไม่รู้ด้วย
อะไรวะ ไม่ได้ใช้ไม้พายอย่างนี้หรอกตอน
<laughs> นี่นะครับคนที่เป็นพี่ที่ใหญ่ที่สุดนะครับ แต่ว่านั่งพื้นนะครับเราดูครับ น้องๆให้น้องๆนั่งข้างบนนะครับผม นี่ครับรวมถึงตัวผมครับก็นั่งข้างบนแล้วก็ให้พี่นั่งข้างล่างนะตอนนี้เราจะไปไหนกันทุกคน
ไปไหนอะ
ไปไหน
เจวัน
เราจะไปเจวันนะครับ ถ้าอยู่มจทเราจะไปเจพรนะครับ ถ้าใครมามจทก็อย่าลืมไปเจพรอันนี้เราอยู่จุฬาไงเราก็จะไปเจวันนี่ครับเราได้มาซึมซับบรรยากาศ
มาประเทศไทยไม่นั่งตุ๊กๆก็คือเหมือนมาไม่ถึง ต้องได้มา ชอบที่เราพี่วาย
ที่นั่งแบบใหม่อะเนาะ เดี๋ยวมึงรู้ว่าตอนเนี้ยคือกูอะไม่ได้นั่งตรงเบาะนะเว้ย กูใช้แรงอัดระหว่างมึงกับไอ้ขอบเนี่ย เพื่อให้กูได้นั่งได้ เฮ้ยมึงลองสังเกตดูดีเข็มขัดกูอะได้นั่งเว้ยแต่ว่าตูดกูไม่ได้นั่ง
นี่ตรงนี้
เฮ้ยไอ้นี่สบายสุดดิตรงนี้สบายสุด
ก็ทางข้างหลังพี่วาย
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ที่ร้านเจวันนะครับผมแล้วก็ตอนนี้กำลังจะถ่ายเปิดแผ่นไหมครับแผ่นไหม นี่ครับ ก็จะมีเพื่อนเราคนหนึ่งเลยหรือว่าอาจจะมีสองสามคนนะที่แบบว่าถ่ายลองซูมออกดู นะอันนี้คือคนหนึ่งอีกคนหนึ่งจะอยู่นู่นนะก็คือแผ่นไป ซึ่งเราจะบอกว่าไอ้ร้านเนี้ยเป็นร้านที่แบบว่าน่าจะฮอตฮิตในเด็กจุฬาแล้วแต่ว่าผมก็ไม่ใช่เด็กจุฬาไงผมเป็นเด็กมจทเนาะแต่ก็ น่าแบบมันน่าอร่อยดีครับ ผมก็เลยมาแวะกิน ก็อย่าลืมมาแวะกินนะครับสำหรับคนที่มาแถวจุฬานะครับ ซึ่งผมมาจุฬาหรือว่ามาแถวสยามอ่ะมาเป็น10 ปี100 ปีก็คือไม่เคยมากินนะครับก็ลองมากินได้ นะครับบ๊ายบาย นี่ พากำลังเดินมาครับทุกคน โอ้ยฟ้าสวยมากฟ้าที่สวยมากนี่ครับตอนนี้เรามากันแล้วนะครับ มีทั้งพัดมีทั้งบิ๊กครับ เหลือข้าวเจ้าข้าวเจ้ายังไม่มาก็โดดแล้วเพราะว่าเราจะทำบุญกันแล้วโอเคเดี๋ยวเราไปทำบุญกันก่อนนะครับ นี่ครับนี่เรามีกับข้าวอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ไป เราพอเราทำเสร็จเดี๋ยวเราไปให้อาหารปลากลับไปเหมือนเดิมกลับไปต่องงมาก ไปเอ้ยพามาแล้วทุกคน จริงๆใครจะหาว่าข้าวเป็นคนที่แบบติดเหล้าติดเบียร์เนี่ยไม่ได้
มึงว่าปลาน่ากินปะ
<laughs> เดี๋ยว นะ <laughs> ดีไซน์
ไม่มันก่อน
มึงแดกกันสองคนเหรอ
แล้วแต่ครับ
งอนนะเนี่ย
งั้นมึงก็เอารูปงั้นมึงเลือกเลยมึงเอารูป
ทำไมกินกันสองคนอ่ะ
ไม่
เลือกกันอยู่สองคน
มึงก็เลือกสิ
<laughs> สูงใกล้ไปไหมกูได้ยินเมื่อกี้เลย ถ้าเรากินกันสองคนอ่ะ
เข้าแล้วไอ้ยังเข้าแล้ว
เดี๋ยว รีบเลือกดีมัวแต่เล่นอ่ะมึงอ่ะ
กูเลือกไม่เป็นกูเลือกไม่เป็นมึงตีแล้วมันเจ็บไหมล่ะถ้าเจ็บอ่ะเออ แสดงว่ามันดีโอ๊ยเออได้เลยลูกเนี้ย
ไม่คือเขาคอแต่ไม่รู้ว่าฟังยังไง
ไม่คือมันจะดังป๊อกป๊อกเป้าเนื้อแน่นไงแต่ถ้าแป๊กแป๊กกันเนื้อไม่แน่น
แล้วก็จะ ถ้าปอกปอกอาจจะมีก๋วยเตี๋ยว
เออก๋วยเตี๋ยว
แม่ฟังหรอกคือว่า
เฮ้ยเฮ้ยทำไปเล่นไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดับป๊อก
น้องเด้งอยู่นะ
ไม่แต่อันนี้มันแป๊กแป๊กอ่ะ ต้องป๊อกป๊อกอ่ะที่มันจะเนื้อแน่นๆอ่ะป๊อกป๊อก
อันนี้โป่งโป่ง โป่งโป่ง
ทุกคนครับก็ใครรู้วิธีการเลือกแตงโมนะครับบอกข้าวด้วยนะครับ
มองเหมือนเป็นตูดคนเนี่ยตีไม่อย่าลงนะ
เอาแล้ว
ถ้าอย่าไปสนใจเขาเลยทุกคน
ทำไมวะ
เขาเลือกกันไปสองคน
มึงจะน้อยใจเลยเขาแค่เลือกแตงโม
ไม่กูจะรอกินไอ้สัตว์
อ๋อ
มึงก็เหมาไปทั้งแผงเลยแล้วก็เลือกอีกทีว่าไหนแดงไม่แดง เอาองค์ความรู้กูออกมาก่อน
ขับรถเหยียบตีนกูไอ้เหี้ย
กูได้ยินเสียงกึก
ขับรถเหยียบตีนกู ไอ้เหี้ยตายตายทั้งมึงไอ้เหี้ยตายตาย
ก็เหมือนมีลูกระนาดอะเมื่อกี้
ปุ๊บไปเลยไอ้เหี้ยกู มีก้อยด้วย
ทุกคน
กินแต่แบบซี่เหรอ
โค้กกับเป๊ปซี่อะไรซ่ากว่ากันโค้กแต่
เป๊ปซี่
ก็เจอกับ
เยโดย
กูว่าแล้วมึงต้องเล่นกูเลยเงียบไอ้เหี้ยกูยังไม่ตอบอ่ะ
หาน้ำหาน้ำ
น้ำอยู่ตรงนู้น สวัสดีครับ OV Vlog ในวันนี้ครับ ก็ทุกคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นหน้าเพื่อนๆสองคนเท่าไหร่เพราะว่าด้วยความที่เราก็ไม่ค่อยได้มากินด้วยกันอะเนาะมึงก็จะบิดอยู่อย่างเงี้ยแหละกูจะต้องตั้งกล้องถ่ายถ้ามึงไม่ นี่ครับเราถ่ายริมถนนให้ดูครับคือตอนนี้เราแบบกินอยู่ริมถนนนะครับ คือเอาตรงๆครับคือเพื่อนๆเหงานะครับแล้วเราก็แบบเฮ้ยบ้านอยู่ใกล้พอดีก็อยู่กับเพื่อนก่อนแล้วกัน
เพื่อนก็เหงาเหมือนกันแหละ
ตอนนี้เป็นเวลา2 ทุ่มครับคุณผู้ชม2 ทุ่มแต่เพื่อนยังไม่กลับบ้านนะครับผม อะไรนะ เอาลง
โอ้จริงแล้วทำไมในนั้นไม่เห็นอ่ะ
อันไหนอ่ะ
ในช่อง
ในช่องไม่เห็นคือ
ไม่เห็นจะมีคลิปอะไรเลย
ทุกคนครับเราพอแค่นี้ก่อนครับผมจะไปเคลียร์เรื่องช่องกับเพื่อนก่อนครับ
กูทำอะไรอ่ะกูนั่งไม่เรียบร้อยเนี่ย
ทำอะไรหรอ
ทำไมอ่ะไข่พ่อดูเหรอ
ว่า Video อ่ะ
โอ้มึงทำการประกาศในคลิปมึงยัง
อย่างเลย
ไม่ไหวเลย
มึงประกาศ
อะไรมึงประกาศสิ
อุ้ยไม่ได้ไม่ประกาศแล้วกันอันนี้คือเพื่อนๆมาเที่ยวบ้านผมนะครับทุกคนในนี้ผม ถ่ายนะครับ
อะไรอ่ะสายตาสั้น ซัมเมอร์เหรอ เอออะไรที่ไหนเมื่อไหร่
ไม่รู้เหมือนกันมันแผลบเลยอะ
ตอนนี้ครับเรากำลังอยู่กับแม่บ้านชาวอีสานนะครับ <laughs> ก็จะมีหลายแผนกอยู่ในนี้เราไปดูแผนกต่อไปนะครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นแผนกนั่งนอนดูอะไรต่างๆนะครับ นี่ครับนี่ครับ
กูช่วยเพื่อนปัดแมงวัน
อันนี้คือแผนกนั่งปัดแมงวันนี่ปัดแมงวันส่วนนี้
ปัดแมงวัน
นั่งถ่ายเพื่อนปัดแมงวัน
ข้างในทะเลาะตบตีกันกูเดินออกมา แล้วมึงตอนอีแฟมเดินอะกูชี้มันด้วย กูหันไปแล้วกูก็
กูถ่ายเก็บไว้แล้วว่ามึงทำอะไรกันบ้าง
ไม่ได้ตั้งใจค่ะเพื่อนมันเดินมาเองค่ะแล้วมือมันก็ไปโดนอ่ะ
เตรียมนะเตรียมนะ3 2 1 Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. นี่ครับคนเปิดไฟครับ Happy birthday to you.
เป่าเทียนก่อน
สองรอบไง Happy birthday Happy birthday. เฮ้ยควันนี้ Happy birthday to you.
เป่าเทียนด้วย
เป่าออกควันเทียนเป่าเทียน
ดับ
ดับ คิดยังไงกับวันเกิดในปีนี้ครับลองบอกว่ามีการปิดคลิปพอดีครับ
เป็นวันเกิดที่น่ารักมากทุกคนน่ารักมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายนะครับ
บ๊ายบาย
VLOG รายเดือนปีนี้ครับ ปีนี้เฮียกูถามว่าเดือนนี้ VLOG รายเดือนเดือนนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบายเจอกัน